สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของคุณครูแมวเหมียวนะคะ ทักทายตอนเช้านะคะว่าเรื่องเรื่องราวดีๆนะคะ ที่เกิดขึ้นมาว่าหลังจากที่คุณครูได้ไปเบิ่งคลิปไปชมคลิปนั่นนี่หลายๆอย่างมีความประทับใจต่อคลิปใดแน่ก็เลยไปเห็นซะเนาะความประทับใจที่บอกบ่ทันจบจักเทื่อนะคะ ในห่วงของกิจกรรมวันแม่หมู่บ้านคุณครูกับโรงเรียนก็จัดกิจกรรมวันแม่นะคะก็เฮ็ดให้เฮาประทับใจซาบซึ้งคุณครูก็ได้เขียนเพลงมาเป็นเพลงหนึ่งนะคะสำหรับคืออ้อมกอดของแม่นะคะอ้อมกอดของแม่นะคะคุณครูเขียนไว้แล้วก็ให้ เอ ไอ เพิ่นฮ้องเพลงให้เสร็จแล้วบัดนี้ก็เลยเออมันม่วนดีประทับใจนะคุณครูก็จะเฮ็ดมอบให้แม่ของคุณครูคือกันก็เลยไปเห็นซะว่าแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นได้รับรางวัลแม่ดีเด่นนะคะแม่ดีเด่นประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคุณครูเหมียวก็ขอยินดีนำแม่หน่อยนะคะแล้วกับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็คงจะยินดีเช่นเดียวกันก็เลยจะเอาภาพนี่ประกอบกับบทเพลงอ้อมกอดของแม่มอบให้กับแม่หน่อย เช่นเดียวกันสำหรับแม่แม่คุณแม่ทุกคนทุกท่านนะคะที่ที่ได้ เป็นแม่ของลูก <laughs> เป็นแม่ของหลานที่เสริมความสุขให้เพื่อนกับตลอดเขาก็ต้องชื่นชมว่าการได้เป็นแม่ดีเด่นคุณครูก็เคยได้รับตอนลูกอยู่ประถมม.ต้นม.ปลายระดับมหาลัยได้เบิดได้แสดงว่า โอ้เป็นแม่ที่ดีนะคะในสายตาของทาง สถาบันเพิ่นมอบให้นะคะก็ต้องขอบคุณและก็ชื่นชมแล้วก็วางตัวเป็นแม่ที่ดีมาโดยตลอดนะคะลูกสาวก็ประสบความสำเร็จในการทำงานในการเรียนเรียบร้อยความสุขมันก็อยู่ที่ของคนเป็นแม่เพราะฉะนั้นก็บ่แปลกใจเนาะว่าแม่หน่อยเป็นหยังเพิ่นจะได้รับรางวัลแม่ดีเด่นก็คือเฮ็ดให้ลูกเป็นหยังก็เป็นคนดังเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงแล้วก็ที่สำคัญเลี้ยงลูกมาได้ดีได้มีน้ำใจที่จะมอบของในหยังก็ในโอกาสเห็นบ่ช่วงนี้คือภัยบริเวณชายแดนมอบเสื้อเนาะหมู่บ้านนี่มอบเสื้อไปให้แล้วก็เขาของ ใส่เงินทองสินะคะมอบให้ก็ถือว่าเป็นการอบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนที่มีน้ำใจแบ่งปันเมื่อเฮาพ่อมีพ่อกินพ่อใส่แต่จริงๆอุ้งอิงนี่มีมาดนได้คุณครูเคยเป็น เอฟ ซี คุณครูเป็นบ่อยนั้นเคยคุณครูเป็น เอฟ ซี น้องแต่มือแรกเพิ่นมา เขาไปเซเว่นแม่นบ่เห็นตาลุงคนนึงเพิ่นหากินเก็บอยู่ขยะน้องก็แล่นซื้อขนมเอามาให้จำได้บ่พ่อพ่อแม่ตอนนั้นซื้อขนมมาให้แต่คุณครูตอนนั้นคุณครูได้เฮ็ดคลิปเตือนอยู่ว่า บางทีคนเฮาเหลียวเบิ่งญาติเพิ่นสติบ่สมประกอบอยากถูกย่านถูกทำร้ายก็ให้ระมัดระวังนั่นก็คือสิ่งที่เฮาเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ให้คนนั้นให้คนนี้ใน กิจกรรมต่างๆอุ้งอิงนี่แม้กระทั่งคอนวอยหรือนักแสดงนำกันทุกคนทุกท่านที่ให้น้ำใจให้ข้าวให้ของแจกเงินแจกข้าวแจกอู้นี่อันนี้คือเป็นภาพบรรยากาศเพราะฉะนั้นการที่แม่หน่อยได้รับรางวัล แม่ดีเด่นก็สมแล้วเนาะค่ะที่ว่ามีลูกที่มีจิตใจที่ดีจิตใจอบอ้อมอารีพ่อพ่อแม่ทุกคนต้องฮักแพงอุ้งอิงเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเห็นก็คือภาพแห่งความประทับใจขนาดเมื่อยเนาะการพักผ่อนของเพิ่นนี่สิมีหน่อยกว่าหมู่เลยเพราะว่าเป็นนักร้องดังในวงงานหนังค่ายออกก็ไป ตลอดตลอดเลย เจ็บไข้ได้ป่วยบ่สบายสบายบ่สบายหรือสบายดีเพิ่นก็ต้องไปนะคะนั่นคือหน้าที่และการพึงปฏิบัติต่อผู้นำของวงที่ผลักดันให้เพิ่นโด่งเพิ่นดัง เพราะฉะนั้นการทำกิจกรรมเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่อุ๋งอิ๋งเฮ็ดมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นก็ เฮาต้องดีใจนำเพิ่นและการรางวัลหยังก็ที่เพิ่นได้รับก็คือดาวรุ่งบ่คะ มหาชนนะคะ นักร้องมหาชนที่เพิ่นได้รับนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งดีงามที่อุ๋งอิ๋งได้ทุกๆปีทุกๆรางวัลที่มีการประกวด มีทั้งยอดเยี่ยมยอดนิยมยังก็ว่าไปนะคะรางวัลมหาชนนี่คือถือว่า อุ๋งอิ๋งได้มาเกือบทุกๆงานอุ้ยเสียง <coughs> อู้บ่ค่อยสบาย นะคะ เอาก็สั่นกะ ค่ะคุณครูก็บ่ค่อยสบายเอาอากาศเปลี่ยนแปลงก็เสียงแหบเว้าแบบเว้าหลายก็บ่ได้ ก็เห็นสิ่งดีสิ่งสิ่งงามที่เกิดกับ ตัวอุ๋งอิ๋ง เกิดกับที่แล้วก็ส่งผลต่อของทางแม่ทางครอบครัวให้อยู่ดีกินสบายแล้วก็เพื่อเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ถึงคนอยู่รอบข้างหรือคนที่อยู่ไกลตัวที่เพิ่นกำลังลำบาก แม้กระทั่งน้ำท่วมเพิ่นก็ซอยจังซี่เนาะ ทางความบ่สงบบริเวณชายแดนเพิ่นก็ให้นั่นก็คือแล้วก็เพื่อนๆร่วมงานที่อยู่ใกล้ๆตัวเพิ่นก็ให้การ สนับสนุนดูแลเพราะฉะนั้นสิ่งใดดีๆเฮาก็ต้องเอามาเว้าเอามาอวยนะคะก็ภูมิใจที่ว่าเจ้าของได้มีโอกาสเป็น เอฟ ซี ของเพิ่นนะคะความฮักความแพงก็บ่ได้ลดละอันใดดีเฮาก็ต้องเอามาเว้าให้กันฟังแล้วก็บอกต่อกันไปเอาฟังเพลง อ่าอ้อมกอดของแม่บนมวลถ่ายคลิปนำกันค่ะสวัสดีค่ะ
ในวันที่โลกดูเหน็บหนาว มีเพียงแสงดาวที่แม่ให้ไว้ แม้ฉันล้มลงสักเท่าไร แม่ยังยิ้มให้ไม่ห่างไป อ้อมกอดของแม่คือรักแท้ที่ไม่เคยจางแม้วันเวลาจะพัดผ่านหัวใจฉันยังจำไม่ลืมทุกหยดน้ำตาที่แม่เคยกลืนฉันจะตอบแทนด้วยใจทุกวันให้แม่สุขสันต์ ตลอดไป มือของแม่ที่เคยจับฉัน สอนให้เดินในวันที่ไหว ทุกคำพูดนั้นคือแรงใจ เป็นดาวนำทางให้ฉันยืนไว้อ้อมกอดของแม่คือรักแท้ที่ไม่เคยจางแม้วันเวลาจะพัดผ่านหัวใจฉันยังจำไม่ลืมทุกหยดน้ำตาที่แม่เคยกลืนฉันจะตอบแทนด้วยใจทุกวันให้แม่สุขสันต์ ตลอดไป จะกอดแม่ไว้ด้วยหัวใจ ไม่ว่าเมื่อไรแม่คือทุกสิ่ง ในวันที่โลกดูเหน็บหนาว มีเพียงแสงดาวที่แม่ให้ไว้ แม้ฉันล้มลงสักเท่าไร แม่ยังยิ้มให้ไม่ห่างไป อ้อมกอดของแม่คือรักแท้ที่ไม่เคยจางแม้วันเวลาจะพัดผ่านหัวใจฉันยังจำไม่ลืมทุกหยดน้ำตาที่แม่เคยกลืนฉันจะตอบแทนด้วยใจทุกวันให้แม่สุขสันต์ ตลอดไป มือของแม่ที่เคยจับฉัน สอนให้เดินในวันที่ไหว ทุกคำพูดนั้นคือแรงใจ เป็นดาวนำทางให้ฉันยืนไว้อ้อมกอดของแม่คือรักแท้ที่ไม่เคยจางแม้วันเวลาจะผ่านผ่านหัวใจฉันยังจำไม่ลืมทุกหยดน้ำตาที่แม่เคยกลืนฉันจะตอบแทนด้วยใจทุกวันให้แม่สุขสันต์ ตลอดไป จะกอดแม่ไว้ด้วยหัวใจ ไม่ว่าเมื่อไรแม่คือทุกสิ่ง